บีสโลบา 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 ร้านกาแฟเล็กๆแต่คุณภาพ ระดับใหญ่ๆ ของลูกหลานชาวภูเก็ต เด็กปุนเต กาแฟ อร่อย ราคาเป็นกันเอง สถานที่โอ่โถงนั่งสบาย วันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟ นึกถึงบีสโลบา ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับ บีสโลบา อยู่ถนนรัษฎา ตรงข้ามโรงแรมถาวรเก่าครับ
วันนี้มื้อเย็นเรามาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ที่ร้านอูโอเทรุก่อแก้วร้านนี้ขับรถผ่านทีไรเต็มตลอดเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยรีบมาให้เร็วหน่อยนะคะ ร้านนี้เขาเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มบรรยากาศในร้านก็จะเป็นสไตล์ไม้ๆดูสะอาดค่ะ เราไปหาที่นั่งกันเลยดีกว่า เมนูแรกที่สั่งเป็นแซลมอน deluxe roll ปลาแซลมอนเขาสดมากแล้วคำใหญ่มากเลย แล้วก็เป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนและไข่กุ้งข้าวญี่ปุ่นเขาปรุงมาแล้วเป็นอย่างดีรสชาตินัวสุดๆ ต่อด้วยปลาแซลมอนย่างเกลือบีบมะนาวนิดนึง แล้วก็สั่งมาเป็นโรลปลาไหลและอะโวคาโดคำใหญ่มากค่ะ ต่อด้วยหม้อไฟเห็ดและปลาแซลมอนทานกันแบบร้อนๆเลยค่ะ เมนูถัดไปแฟนชอบมากเป็นไก่ย่างชีสเทริยากิหม้อไฟนะคะ แล้วยังสั่งมาอีกค่ะเป็น beef ทาทากิทานคู่กับเบียร์ ยังไม่หมดนะคะ ยังสั่งผัดยากิโซบะอันนี้อร่อยมากๆเลย ต่อด้วยซาซิมิ7อย่างค่ะ มีทั้งปลาแซลมอนปลาฮามาจิปลาทูน่าหอยโฮตาเตะปลาหมึก สดทุกอย่างเลยค่ะ คุ้มมากจานนี้ เมนูสุดท้ายที่เราสั่งก็ให้เชฟ recommend ก็ได้เป็นปลาไหลยักษ์โรค่ะ เชฟก็จะมา burn แบบเมื่อกี้นะคะ เขาจะใช้ปลาไหลทั้งแผ่นทาด้วยน้ำซอสปลาไหลย่างบอกเลยว่าเด็ดมากอันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาเยี่ยมอีกงานหนึ่งของผมนะครับ ก็วันนี้พามาเยี่ยมในชุมชนของประชาอุดมนะครับ วันนี้ก็มี งานประเพณีของทุกปีนะครับ ในสิ้นปีที่ว่าเขาจัดงานปีใหม่อะครับนะครับเพราะเจ้าคนในชุมชนก็จะมาร่วมมือกันอาทิเช่น บางคนเขาก็จะกลุ่มแม่บ้านก็จะทำพวกไตปลาแกงไตปลาแล้วก็ห่อหมกกันนะครับ ในเนี้ยในชุมชนที่เขาทำเรื่องกลุ่มอาชีพทางด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็มาเอามาทำในเรื่องของตอนงานปีใหม่กันนะครับ แล้ววันนี้ก็พามาเยี่ยมคนชุมชน ประชาอุดมนะครับ ในการจัดงานปีใหม่ครั้งนี้ และได้ทำบุญตักบาตรร่วมกันกับคนในชุมชนนะครับ ผลิตภัณฑ์จริงๆที่มีก็จะมีพวกไตปลาที่นี่นะครับ ไตปลาแห้ง หรือว่าใครทำไตปลาสดก็ได้นะครับ เป็นแกงไตปลาครับ แล้วก็มีอีกอย่างนึงก็คือห่อหมกที่เขาพาไปทำขายตามงานต่างๆนะครับ ถ้ามีใครที่สนใจที่อะไรสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเยี่ยมดูได้นะครับ ติดต่อผ่านผมเลยก็นะครับสจจอมนะครับ 0831829666 นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมนายชุทนโพธากับประธานชุมชนประชาอุดมนะครับ ถึงวันนี้นะครับ ผมก็ได้จัดกิจกรรม ประจำปีนะครับ ทางชุมชนก็ได้พร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องในชุมชนได้มารวมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับเรา ไหว้ ชุมชนของเรานะครับ จัด ไหว้ศาลานะครับแล้วก็ สวดรอบ ชุมชนหมู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำกันทุกปีนะครับเราเว้นว่างมาก็2-3 ปีเราไม่ได้ทำเพราะว่าโควิดนะครับ ในปีนี้เราก็ได้ดำเนินการทำนะครับนี่ก็คือกลุ่มของแม่บ้านชุมชนประชาอุดมของเรานะครับรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องเราได้รวมโดยช่วยกันนะครับในชุมชนของเรามีได้เราก็จะรวมโดยช่วยกันมาตลอดนะครับสำหรับชุมชนของเรามีงานมีการมีกิจกรรมต่างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเราไม่ได้ดิ่งดูได้นะครับทุกคนก็รวมโดยช่วยกันตลอดนะครับพร้อมโดยนะครับพิพิธภัณฑ์ของชุมชนของเราที่จะนำเสนอพ่อแม่พี่น้องนะครับห่อหมกนะครับพี่น้องครับถึงแต่เดียวก็ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นไปแล้วนะครับห่อหมกแล้วก็ ไตปลาแห้งนะครับพี่น้องครับที่จะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเรานำโชว์ไปภายนอกนะครับให้ได้รับรู้ว่าชุมชนประชาอุดมของเรานะครับมีห่อหมกนะครับแล้วก็ไตปลาแห้งนะครับที่จะนำเสนอนะครับแล้วก็น้ำสมุนไพรด้วยนะครับ ทางชุมชนของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับทราบกันนะครับเพื่อที่จะมีกิจกรรมเราจะดำเนินการตรงนี้นะครับให้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนประชาอุดมนะครับผมประธานชุมชนพร้อมโดยพ่อแม่พี่น้องพร้อมโดยกลุ่มแม่บ้านของชุมชนประชาอุดมนะครับอาจจะดำเนินสิ่งต่างๆนะครับ สำหรับเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับถ้าว่า พ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อน้องดุดได้นะครับแล้วก็น้องหญิงได้นะครับ สำหรับไตปลาแห้งและก็ห่อหมกนะครับน้ำสมุนไพรด้วยนะครับขอกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับทราบนะครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน ขอแนะนำและขอนำเสนอ
อืม
ซึ่งมีวัตถุดิบ ปลาเป็นปลาที่หามาเอง
อืม
และก็ วัสดุหรือวัตถุดิบที่ทำก็เป็นของพื้นบ้าน
อืม
ใบตองก็ในชุมชน
อืม
ใบ ชาพูก็ของในชุมชน ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ ไม่มีสารเจือปนค่ะ
อืม
และรับรองคุณภาพความอร่อย ขอแนะนำและขอเชิญนะคะ
ได้
สนใจติดต่อได้นะคะ ในกลุ่มของประชาอุดมค่ะ สั่งได้ที่เบอร์โทรพี่หญิง เหมือนเดิม
เบอร์โทรเหมือนเดิม
ค่ะ
บีสโลบาร์ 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 ร้านกาแฟเล็กๆแต่คุณภาพ ระดับใหญ่ๆ ของลูกหลานชาวภูเก็ต เด็กปุนเต กาแฟ อร่อย ราคาเป็นกันเอง สถานที่โอ่โถงนั่งสบาย วันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟ นึกถึงบีสโลบาร์ ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับบีสโลบาร์ อยู่ถนนรัษฎา ตรงข้ามโรงแรมถาวรเก่าครับ
วันนี้มื้อเย็นเรามาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ที่ร้านอูโอเทรุก่อแก้วร้านนี้ขับรถผ่านทีไรเต็มตลอดเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยรีบมาให้เร็วหน่อยนะคะ ร้านนี้เขาเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มบรรยากาศในร้านก็จะเป็นสไตล์ไม้ๆดูสะอาดค่ะ เราไปหาที่นั่งกันเลยดีกว่า เมนูแรกที่สั่งเป็นแซลมอน deluxe roll ปลาแซลมอนเขาสดมากแล้วคำใหญ่มากเลย แล้วก็เป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนและไข่กุ้งข้าวญี่ปุ่นเขาปรุงมาแล้วเป็นอย่างดีรสชาตินัวสุดๆ ต่อด้วยปลาแซลมอนย่างเกลือบีบมะนาวนิดนึง แล้วก็สั่งมาเป็นโรลปลาไหลและอะโวคาโดคำใหญ่มากค่ะ ต่อด้วยหม้อไฟเห็ดและปลาแซลมอนทานกันแบบร้อนๆเลยค่ะ เมนูถัดไปแฟนชอบมากเป็นไก่ย่างชีสเทริยากิหม้อไฟนะคะ แล้วยังสั่งมาอีกค่ะเป็น beef ทาทากิทานคู่กับเบียร์ ยังไม่หมดนะคะ ยังสั่งผัดยากิโซบะอันนี้อร่อยมากๆเลย ต่อด้วยซาซิมิ 7 อย่างค่ะ มีทั้งปลาแซลมอน ปลาฮามาจิ ปลาทูน่า หอยโฮตาเตะ ปลาหมึก สดทุกอย่างเลยค่ะ คุ้มมากจานนี้ เมนูสุดท้ายที่เราสั่งก็ให้เชฟ recommend ก็ได้เป็นปลาไหลยักษ์โรค่ะ เชฟเขาจะมา burn แบบเมื่อกี้นะคะ เขาจะใช้ปลาไหลทั้งแผ่นทาด้วยน้ำซอสปลาไหลย่างบอกเลยว่าเด็ดมากอันนี้ค่ะ